ค่ะเดี๋ยวสิพาไปในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิค่ะวันนี้เฮาสิพาไปชมในเรื่องเรื่องราวของบ้านเพชรเหนือหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะที่สามารถพลิกโฉมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนด้วยการบริหารจัดการเงินกองทุนจากโครงการ SML ได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับรางวัลระดับประเทศในฐานะหมู่บ้านต้นแบบในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
บ้านเพชรเหนือหมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีประชากรกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ผู้นำชุมชนได้นำงบประมาณจากโครงการ SML มาใช้พัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องถึง สี่ ครั้ง โดยนำไปสร้างลานตากข้าว สอง แห่ง จัดซื้อเครื่องเสียงบริการชุมชน และต่อเติมศาลากลางอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์อย่างยั่งยืน
ปีห้าสี่เนาะเมื่อปีห้าสี่จะได้รับงบประมาณ ของ SML นี่สองแสนไปทำลานตากข้างวัดอีสานจ้ะ แล้วเมื่อปีห้าหก มันมาทางผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้าน มาทางผู้นำผู้นำ เอาไปซื้อเครื่องเสียงชุมชนจ้ะช่วงนั้นสองแสนเหมือนกันจ้ะ เมื่อปีห้าเจ็ด ก็ได้มาอีกเพิ่มเพิ่มลานตากข้าวได้งบประมาณอีกสองแสน สองแสนก็ไปทำลานตากข้าวอยู่ อยู่ไอ ข้างคลองอีสานเขียว ด้านทิศตะวันออกด้านทิศตะวันตกทางนี้เนาะ เมื่อปีหกหกหนึ่งก็ได้มาอีก ประชาคมผ่าน ได้งบประมาณสองแสนเหมือนกันก็มาไอ มาต่อเติมศาลาอเนกประสงค์กลางบ้าน จ้ะ
การนำเงินงบประมาณจาก SML ไปสร้างลานตากข้าวขนาดประมาณ หนึ่ง ไร่ถึง สอง แห่ง ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชาวบ้านที่นี่ ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ที่นี่มีนโยบายไม่ตากข้าวบนถนนเด็ดขาด ไม่รบกวนการสัญจร ไม่เกิดอุบัติเหตุ อีกทั้งเป็นการขยายพื้นที่รองรับผลผลิตทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้นของชาวบ้าน แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการวางแผนเพื่อรองรับการเติบโตของชุมชน ซึ่งปีนี้ได้ถูกยกระดับเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่แล้ว
โครงการเป็นโครงการของลานตากนะครับ เราก็ได้มาสองปีปีละสองแสน นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับของโครงการก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก นะครับของชุมชนภายในหมู่บ้าน แล้วก็ส่วนลานตากนี่ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้เกษตรกรนะครับที่ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เป็นเช่นข้าวอย่างเงี้ยก็ได้มาตากนะครับ มาตาก ทีนี้มันไม่เพียงพอในความต้องการของเกษตรกรภายในชุมชน เราก็ได้เป็นโครงการที่ไปที่มาของ ทำโครงการลานตากครั้งที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นผลที่น่าพอใจนะครับ ประชาชนเกษตรกรในชุมชนก็ เป็นได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเกิดประโยชน์กับชุมชนหมู่บ้านนะครับ เป็นโครงการที่ดี นะครับ
จะเห็นได้ว่าการบริหารจัดการเงินทุนจากโครงการ SML ทั้ง สี่ ครั้ง รวมเป็นเงิน แปดแสน บาท ได้ถูกนำมาใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด ทุกคนยังคงใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้มาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นลานตากข้าว เครื่องเสียง หรือศาลาอเนกประสงค์ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมความสามัคคี การมีส่วนร่วม และการพัฒนาศักยภาพของคนในหมู่บ้าน ทำให้บ้านเพชรเหนือได้รับรางวัลระดับประเทศ ในฐานะหมู่บ้านต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดชัยภูมิ